คุณผู้ชมครับ คุณรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาของเราเนี่ยมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับแม่ตกลงแล้ว1วันเนี่ยเท่ากับ 24 ชั่วโมงเนี่ยจริงหรือเปล่า ไหนใครตอบผมได้บ้าง <laughs> ผมอยากรู้มากเลยทีเดียว ออกไปเนี่ยเจอรถติดเนี่ยเวลาก็น้อยลง เวลากับครอบครัวก็จะไม่มีกันอยู่แล้ว เราจะแก้ไขมันยังไงดีกันเนาะและถ้าผมบอกคุณว่าผมมีที่อยู่ที่หนึ่งครับเป็นโครงการที่ สวยน่ารักอบอุ่นมาก และจะมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ โอ้โห1วันเนี่ยได้มากกว่า 24 ชั่วโมง คุณจะเอาไหมครับ อะไม่ต้องคิดเลยครับ มาเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่าที่นี่สวยแค่ไหนกับ Premium Time Home Let's go และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของบ้านแล้ว สวยมากเป็นพี่สาวของผมเองครับ พี่ขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแอนดี้
เห็นเธอแต่งตัวมาแบบนี้แล้ว เหมาะมากๆกับบ้านที่สวยงามขนาดนี้
แล้วก็พรีเมียม
สุดยอดมาก
อ่า
คราวนี้ต้องเขาเรียกว่าต้องขยายความนิดหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
อย่างเมื่อกี้นี้ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า ทุกวันนี้1วันเนี่ยผมว่าน้อยกว่า 24 ชั่วโมงแล้วนะ อันนี้จริงหรือเปล่า
ก็จริงอยู่นะคะอืม
เนาะ นะฮะเพราะว่าเวลาของเราไป spend time กับการรถติด
ใช
ไป่อยู่ท่ามกลางของโอ้ยอุณหภูมิก็ร้อนด้วยกลับมา
ใช่ใช่
เวลาของครอบครัวก็เหลือน้อยลง
ใช่ ก็เนี่ยแหละเป็นที่มาของโครงการ Premium Time Home ค่ะ
ครับ
คำว่า Time Home เนี่ยก็คือความหมายก็คือทุกคนต้องกลับบ้านใช่ไหมคะถึงเวลาตอนเย็นเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาที่บ้าน
ถูกต้องครับ อืม
เราก็เลยมีคอนเซปต์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างบ้านให้ทุกคนเนี่ยอยากกลับมาเพื่อพักผ่อนอย่างมีความสุขในตอนช่วงเวลาที่อยู่ที่บ้านจริงๆ
ใช่ไหม
จริงๆเราเริ่มตั้งแต่การสร้างบ้านก็คือโครงสร้างเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ
ในการที่เราจะสร้างบ้านหลังหนึ่งอะค่ะ เราก็เลยจะเน้นในเรื่องของตัวเข็มตัวโครงสร้างก็คือที่นี่เนี่ยให้ตั้งแต่ตัวหน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเนี่ยก็คือให้ความยาวของเข็มเนี่ยเท่ากันหมดเลย
อืม โอ้ โอ้ยดีมากก็คืออยู่ไปนานๆคือก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะตัวบ้านจะไม่มีอาการนั้นเลยใช่ไม่มีการทรุดเลย
ไม่มีการทรุดไม่มีการอะไร ดีมาก
รวมถึงที่จอดรถ
ครับ
ที่จอดรถเนี่ยทั่วไปก็คือจะลงใช่ไหมคะ
ครับ
ที่นี่ก็ลง
อืม
ต้องยอมรับว่าเป็นธรรมชาติแต่เราเพิ่มเข็มในการปูพรมให้20ต้นเพื่อชะลอและยืดเวลามันออกไปอีก
โอ้โหนี่
อันนี้ละค่ะนี่เรื่องโครงสร้างนะ
ครับผม
ยังมีอีกหลายๆตัวที่ทำให้บ้านเราเนี่ยเป็นพรีเมียม
อ่ะ แล้วมีอะไรอีก
ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีเรื่องของกันศาสตร์หน้าบ้านซึ่งทั่วไปเนี่ยจะไม่มีให้
ครับ อื
แต่ด้วยความที่โครงการมองว่าถ้ามีให้ไปแล้วเนี่ยในภาพรวมของโครงการเนี่ยมันจะดูสวยงามและเป็นระเบียบ
ม โอ้โห
ยังมีอีกยังมี
เยี่ยมเลย นี่อันนี้คือแค่บริเวณรอบนอกอะนะ
รอบนอกและแค่ท่อนหน้าบ้าน
นี่คราวนี้เข้ามาสู่ในบ้านของเรา
เข้ามาสู่ในบ้านเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวบ้าน ตัวบ้านจริงๆ ถ้าสังเกตเดี๋ยวนี้โครงการทั่วไปเนี่ย จะใช้งานก่อสร้างแบบผนังสำเร็จ
ครับ
แต่ของโครงการยังเป็นในการก่อสร้างในรูปแบบเดิม
อ่าฮะ
ยังเป็นงานก่ออิฐฉาบปูน
โอ้ก็ดีสิครับอืม
ใช่ เราก็เลยมองจุดนี้เพื่อทำมาเป็นจุดขายหลักของโครงการ ก็คืองานก่อสร้างตัวบ้านเนี่ยโดยใช้อิฐ
ครับ
มอญทั้งหลังเลย
ดีมาก
นะคะนี่คือเป็นจุดขายจริงๆ
ดีมาก โอ้โหสุดยอดคราวนี้รายละเอียดของบ้านนี่ของเรานี่มีกี่ชั้นมีกี่ห้องกี่ห้องน้ำ
คอนเซปต์ ของบ้านเรามี 2 แบบค่ะก็คือจะเป็นแบบบ้าน
ครับ
care แล้วก็แบบบ้านโซน แบบบ้านโซนก็พื้นที่ใช้สอยก็ทั้งหมดประมาณ 140 ตารางเมตรนะคะ
ครับผม
เป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ
อืมอีกโซนหนึ่งก็คือแคร์ใช่ไหมฮะ
เป็นแบบ care ใช่
อ่า
ความแตกต่างของ 2 แบบนี้ก็คือแบบ care เนี่ยจะมีห้องนอนอยู่ด้านล่าง 1 ห้อง
ครับ
เพื่อรองรับสำหรับ คนที่มีพ่อแม่มาอยู่ด้วย มีคนแก่
อืม
มีญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีห้องข้างล่างไว้รองรับ
ครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่า option ให้เลือกเลยนะฮะสองแบบผมว่า work มากเดี๋ยวเราจะได้เดินดูกันแต่เมื่อกี้เนี่ยวิ่งเข้ามา
ใช่ ค่ะ
เห็นโอ้โหหน้าโครงการสวยมากเลยเป็นสวนหย่อม
ด้านหน้าเข้ามาก็คือจะเจอ Facility เลยก็มีสวนสระฟิตเนสครบเหมือนโครงการใหญ่ๆ
ๆใช่ไหมฮะ ดูมีน้อยเหมือนกันนะยูนิต
96 ยูนิตค่ะ
แค่นั้นเองคุณผู้ชมครับ
เป็นชุมชนขนาดย่อม แล้วก็ มันน่าอยู่อ่ะ มันเป็นส่วนตัวค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ชอบความวุ่นวายอ่ะ
ครับ
เราโครงการเราก็เลยพยายามทำที่แบบโครงการไม่ใหญ่มากหนึ่งการดูแลการจัดการ
ดีครับ
ไม่ว่าจะส่วนกลางใช่ไหมคะ
อืม
ก็ดูแลง่าย
อย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับผมว่าเห็นภาพโดยรวมแล้วคราวนี้เรามาดูข้างในบ้านดีกว่า
ไปเลยค่ะเดี๋ยวพาชมนะคะ
มาเลยครับ เอาละเริ่มยังไงกันก่อนดีเพราะที่นี่พรีเมียมทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เริ่มจากบ้านแบบโซนนะคะ
ครับ
หน้าบ้านกว้าง 5 เมตร
อืม
ตัวบ้านเนี่ยก็คือประมาณ 15.5 นะคะ
ครับ
ก็จะแบ่งพื้นที่เป็นส่วนของ living dining นะคะชัดเจนเลยแล้วก็ด้านหลังก็จะมีมุม
อืม ชัดเจน ครับ
pantry นะคะ
นี่อันนี้คือบ้านจริงๆแล้วเราได้บ้านเปล่าถูกไหม
ได้บ้านเปล่าแต่ว่าจะมีชุดนี้ให้
อ๋อโอเค
เต็มเซตเลยค่ะ ก็คือจะเป็นชุด pantry มีซิงค์มีเคาน์เตอร์ มีตู้อย่างเงี้ยค่ะพวกนี้คือจะได้ครบเลย
อ่าโอเค ก็ดีเหมือนกันก็ดีเหมือนกันนะครับ
ใช่ คุณแอนดี้อันนี้ห้องนอนใหญ่ค่ะเป็น master bedroom
โอ้โห นี่มุมนี้นี่เข้ามาเมื่อกี้นี่มองมานึกว่าอยู่ชายทะเลนะเนี่ย
ต้องแบบห้องนอนมันต้องดูสดใส
เนาะเนาะเนาะ
อบอุ่น นอนจะได้หลับสบายไง
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูอบอุ่นอบอุ่นคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มีที่วางทีวีเรียบร้อย
ค่ะมีมุมทำงานมีตู้เสื้อผ้าก็ถือว่าครบฟังก์ชันในการอยู่ห้องหนึ่งอ่ะห้องหนึ่งอ่ะใช่ไหม
นะครับ อืม เยี่ยมเลย และสำคัญที่ผมชอบคือมีหน้าต่างตรงหัวเตียง
ใช่มีช่องแสงมีช่องแสง
นะหนึ่งสองข้างอีก โอ้
สำหรับห้องมุมจะมีด้านข้างใช่
เยี่ยมเลย
อันนี้อีกห้องหนึ่ง
นี่ โอ้โห ดูสิ
ก็ไม่ได้เล็กนะมันลงเตียง5ฟุตได้นะคุณแอนดี้ใช่ใช่คือมีเตียงมีมุมทำงานมีตู้เสื้อผ้าเนี่ย
พี่ มันเป๊ะมากเลยอ่ะ แล้วมันอบอุ่นอบอุ่น
มีครบเลย อันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูแบบบ้านอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นแบบบ้านแคร์ซึ่งมันมีการตกแต่งแล้วก็ฟังก์ชันที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ เยี่ยมเลย
นะคะเดี๋ยวพาไป
มาครับ เชิญครับ
อันนี้แวะหน้าบ้านนิดนึงอันนี้เป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะอันนี้ก็มีให้ทั้งสองแบบเลยนะคะ
อ๋อเหรอ ขออนุญาตนะ
จะเก็บอะไรก็ได้หมวกกันน็อกอุปกรณ์ล้างรถ
อ๋อ อันนี้คือให้เหรอคะ
ให้เลยค่ะให้เลย
โอ้เยี่ยมเลย ว้าว
คิดให้คิดให้คิดให้
พรีเมียมมาก เยี่ยมเลย มาเลยครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
นี่
อันนี้เป็นแบบบ้านแคร์นะคะการตกแต่งก็จะสังเกตว่ามันจะรู้สึกเป็นอารมณ์อบอุ่นเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันมีห้องนอนข้างล่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะคะ
ครับ อ่า อืม ครับผม
ก็สำหรับคนที่มีพ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่มาอยู่ด้วยเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องขึ้นชั้น2
อืม โอ้น่ารักเลยอ่ะ
ก็เลยแบบ
ดูสิ
ก็กระทัดรัดอะค่ะก็ใช้แบบนอนคนเดียวหรือจะเพิ่มเป็น2คนก็น่าจะพอไหวนะ
ไม่มีปัญหาอันนี้ 5 ฟุตก็ยังได้อยู่นะ
ใช่ไหมคะ ได้
นิดนึงนิดนึง
อยู่
ผมว่าดีมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับเพิ่ม
ค่ะ
option ให้กับ
ให้ลูกค้าใช่เป็นทางเลือกว่า
เจ้าของบ้านด้วย ดี
ไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนมีแบบบ้านให้เลือกถึง2แบบ
ครับผม ดี
ค่ะส่วนในห้องน้ำนะคะก็จะมี ตัว handrail ถ้าสังเกตที่อื่นไม่น่าจะมีใครคิดให้เนาะเราคิดถึงคนแก่ก็เลยเพิ่มตัวนี้ให้นะคะ
อืม เนาะใช่ไหม อืม
มีทั้งบานสไลด์สุขภัณฑ์ก็ให้ของอย่างดีนะคะเป็นของโคเลอร์ทั้งหมดเลย
ครับผมโอ้ ดูกันไปแล้วนะ ทั้ง 2 แบบ
ค่ะ
2 type เลยทีเดียว ก็ถือว่าผมชอบนะ
ค่ะ
ก็เป็นการทำให้ลูกค้าได้รู้สึกมั่นใจ
ค่ะ
ถึงความเป็น พรีเมียม Product ของเรา
ใช่ ค่ะ
นะครับ
ในความเป็นพรีเมียมเนี่ยในเรื่องราคา
อืม
ก็ไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับความเป็นพรีเมียมของเรานะคะราคาจะเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่
อ่ะ
2.8 ล้านบาทนะคะ
2.8 ล้านบาท
ก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก
โอเคมากนะครับถ้าสมมุติเป็น
โอเคไหมคะ
corner นี่จะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ฮะถ้าหัวมุม
ก็เพิ่มประมาณสัก 3-4 แสนแล้ว
เฮ้ย โอเคเลยนะ
แต่พื้นที่ที่เพิ่มด้วยนะ
เพราะว่าจากที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ก็คือพื้นที่ไม่รู้ว่าจะใหญ่แค่ไหนแหละแต่ถ้าสมมติ
ใช่ค่ะ
standard ขนาดนี้ผมว่าก็โอเค คุณก็จะมีสวนข้างบ้าน
ค่ะ
หลังบ้านก็จะดูแบบ
มันก็จะได้เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ
บางคนเขามีกำลังมากเขาก็อยากได้ห้องมุมค่ะ
อืม
แต่ว่าคนที่กำลังน้อยก็ตรงกลางก็ไม่ขี้เหร่
น่าถูกต้องโปรโมชั่น
นะ โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีตัวแท้งปั๊มนะคะที่เพิ่มให้ แล้วก็พวก pantry พวกบานสไลด์ในห้องน้ำอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ติดมากับตัวบ้านอยู่แล้วนะคะ
เอาละนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Premium Time Home นะครับอย่าลืมคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อย่างที่ที่นี่เขาบอกไว้ครับว่า 1 วันเนี่ยคุณได้มากกว่า 24 ชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ วันนี้ขอบคุณพี่ขวัญมาก ๆ ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ